สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอารยกฤตนะครับ วันนี้ก็ พบกับช่วง อารยะคำคมนะครับ วันนี้ก็จะนำในส่วนของคำคมของ ศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์จรุงศักดิ์หรืออาจารย์แดนของเรานะครับ มาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ คำคมวันนี้นะครับมีอยู่ว่า รอยยิ้ม ของตัวคุณไม่เพียงทำให้โลกใบนี้สดใสขึ้น แต่ยังทำให้คุณ มีกำลังใจขึ้นด้วย ขอให้ทุกคนยิ้มเข้าไว้นะครับ และคำคมอีกคำหนึ่งนะครับ ไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่เปื้อนคราบเหงื่อ หรือคราบน้ำตานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอริยะทุกคนนะครับ วันนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ในการใช้ชีวิตในการทำดีในการสำแดงชีวิตอย่างอริยะ ต่อไปนะครับ แล้วก็ คำคมอริยะเราพบกันทุกๆวันอังคารนะครับ อย่าลืมนะครับ ออกไปทำดีออกไปสำแดงชีวิตให้กับ โลกนี้เพื่อทำให้คนอีกมากมาย เขาจะได้เห็นถึงพลัง พลังความดีของคนอริยะนะครับ ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับใครที่ กำลังใช้ชีวิตอยู่หรืออยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ ก็ สามารถ มาร่วมกัน แชร์ความดีแชร์สิ่งดีๆที่ท่านได้ไปทำในแต่ละจังหวัดนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครนะครับที่กำลังทำความดีอยู่ หรือกลุ่มของท่านทำโครงการบางอย่างอยู่ อยากจะ ประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ขอให้ท่านส่งข้อมูลมา หาพวกเราได้นะครับ เราจะ ช่วยลงข้อมูลเพื่อจะกระจายข่าวประชาสัมพันธ์ในส่วนของโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมอารยกิจขอกราบคำว่าสวัสดีครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ